ครับตัวนี้เป็น คูโบต้า วี สองสองศูนย์สาม นะครับ ตัวนี้เป็น ดี ไอ ครับ นี่ผมแจ้งก่อนนะครับทางร้านผมเก็บสีไปให้หน่อยนึงพอดีเครื่องมันสกปรกมาก แต่ภายในสวยครับ คือเครื่องมันน่าจะจอดทิ้งนานนะครับ ข้างในก็ยังใสๆ ก็เดืองยังขาวไปเลยครับ เดี๋ยวติดเครื่องกันครับ ติดง่ายครับ ทุกตัวผมเช็คน้ำหมดนะครับ ติดดีนะครับ ไม่มีไอนะครับ ไม่แห้งน้ำมันเลี้ยงวาล์วปกติเลยนะ ทำไอระบายครับไม่มีไอนะสวยๆไม่มีไอไม่มีพ่นนะครับ ไม่มีพ่นนะครับ แต่ไม่มีควันนะครับควันไม่ขาวนะ โอเคติดอีกรอบนึง ครับผม สองสองศูนย์สามนะครับ ดี ไอ Direct Injection ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เจแปนนะครับตัวนี้ สวยๆครับ นี่พวกนี้ยังเดิมสีเดิมๆยังเงาๆอยู่